ตอนนี้ข้าวอยู่ที่เยาวราชซึ่งเป็นถนนที่รถติดมากๆและรถเยอะมากๆลูกค้า ข้าวก็เลยมีรถดีๆมาแนะนำ ก็เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากน้อง Celerio นั่นเองคันนี้เลยค่ะ ก็คันนี้เป็นตัวท็อปนะเอ้ยไม่ใช่ตัวรองท็อปราคา ราคาตามป้ายเลย สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นอยากจะบอกข้อดีของ Celerio รถเล็กอ่ะอย่างเช่นถ้าลูกค้ามีบ้านอยู่แถวที่แบบถนนแคบมากถนนแคบแบบที่แคบแล้วก็รถติดอะไรเงี้ยคือแนะนำเลยคันนี้คือเหมาะมากๆเพราะน้องมีความยาวเพียง สามจุดหก เมตรเท่านั้นและที่สำคัญเป็นรถเล็กที่ประหยัดน้ำมันมากๆลูกค้ารถติดแค่ไหนรถประหยัดน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบสาม กิโลต่อลิตรนะคะประหยัดมากๆใครที่กำลังมองหารถไฟฟ้าแต่เชื่อว่ารถไฟฟ้าบางทียังไม่ตอบโจทย์กับสถานที่ที่แบบว่า ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะนอกชานเมืองอะไรอย่างงี้แต่น้ำมันคือไปไหนก็มี ที่เติมน้ำมันแน่นอนนะคะปั๊มอยู่ทั่วประเทศไทยเลยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนประหยัดน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบสาม กิโลต่อลิตรนะคะ เหมาะมากๆเวลาแบบว่า เดินทางไกลก็ใช้ได้ นะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูภายในกันก่อน หรือถนนที่มันแคบๆอะลูกค้าทางเข้าบ้านลูกค้าคือมันแคบมากแต่ว่า ให้ดูความเล็กของน้อง แต่ข้อดี เวลานั่งไปมันไม่ได้เล็กขนาดนั้นที่แบบว่า อึดอัดนะเพราะว่าน้องเป็นรถที่โปร่งมากๆอ่ะให้ดูหลังคาอย่างนี้เลยนะคะ เป็นไง โอเคก็จะประมาณนี้เนาะโปรโมชั่นสำหรับ อันลูกค้าหลายท่านอาจจะยังไม่รู้ว่า คันนี้มีเกียร์ธรรมดาด้วยสำหรับเกียร์ธรรมดานะคะจะราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นแปดพัน บาทโปรโมชั่นดาวเริ่มต้นที่ เก้าพัน บาทผ่อนเดือนละ ห้าพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะคะถ้าเป็นตัวนี้ตัว จี แอล หรือว่าเกียร์ออโต้นะคะก็ ดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นลูกค้าผ่อนเดือนละ หกพันสี่ร้อย บาท คุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะคะ อ่าคุ้มค่าคุ้มราคาประหยัดตามที่น้องบอกเลยนะคะเล็กน่ารักประหยัดคุ้มค่า อืมและที่สำคัญคันนี้ขับง่ายอย่างที่บอกว่าน้องเป็นรถเล็กเนาะแล้วก็มือใหม่มือใหม่หัดขับ คันนี้เหมาะมากๆเหมาะที่สุดเลยนะคะมือใหม่หัดขับต้องคันนี้แล้วนะคะก็สำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะหรือจะเป็นซูซูกิ ทุกรุ่นสอบถามข้าวได้ตลอดนะคะข้าวเป็นเซลล์ขายรถนะคะยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะคะบริการส่งมอบฟรีทั่วไทย โอเควันนี้เดี๋ยวขอตัวลากันไปก่อนนะคะสวัสดีทุกท่านเลยค่ะ